เออใช่ใช่ใช่
น้ำตาลมะพร้าวมันหวานในเนื้อน้ำตาลทรายมันหวานแหลม
ใช่
ใช้ได้แต่ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้มันตรงจุด
ใช่ ใช่ต้องใช้ ให้ตรงกับประเภทนะ
ใช่ครับ
ตรงกับเมนูนะอาหาร
ใช่ ถ้าปรุง
บางเมนูก็ต้องใช้น้ำตาลทรายเนาะ
เป็นอาหารตามสั่งได้ครับเพราะว่าเขาต้องการแบบหวานตัด ตัดเค็ม ตัดเค็มน้ำปลาตัดเค็มซีอิ๊วก็ได้
อืมอืมอืม
ใช้ปลายช้อนหน่อยตัดให้มันกลมกล่อม
เออ
แล้วคนไม่นี่เขาไม่ใส่ใจหรอก
อ่าต้องคนใส่ใจนะ
เพราะทำพะโล้ขายอะน้ำตาลมะพร้าวงั้นอะไม่เคยใส่เลยน้ำตาลทราย
อร่อยดีพะโล้ใส่น้ำตาลมะพร้าวอร่อยดี
แล้วโล แล้วโลจริงด้วยนะ
รสจริงรสปลอมยังไงไม่เข้าใจ
ใส่น้ำตาลทรายเอ้ยใส่น้ำตาลมะพร้าวเข้าไปโลกับเตาถ่านโลให้มันดำ โลให้น้ำตาลมันไหม้ นั่นแหะคือพะโล้
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ใส่
ไม่ใช่ต้มต้มต้มเหรอ
ไม่ครับต้องโลน้ำตาลก่อนก็คือการโลไปโลมา
โอ้ ยังไงยังไง
โลกับเตาถ่านเนี่ยครับ
ทำพระท่าให้ดูเมื่อกี้มันยังไงโลยังไง
โลอะโลโลโลหม้ออย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
หม้อกับเตาถ่านให้น้ำตาลทรายมันเอ้ยน้ำตาลมะพร้าว
ต้องเตาถ่านด้วยเหรอ
ต้องเตาถ่านครับดีที่สุดเพราะว่ามันจะไหม้ช้า
แล้วมันหอมด้วยนะ
มันจะหอมขึ้นของมันมาเอง ให้เริ่มมีสีน้ำตาล หรือว่าสีตามที่เราชอบอาจจะเข้มนิดนึง
คือเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่หม้อเอ้ย
ครับ
ใส่หม้อใส่น้ำ
ใส่หม้อไปโล้ น้ำไม่ต้องใส่ครับ
ไม่ต้องใส่เลย
ไปโล้ให้มันละลาย
แล้วก็คือแกว่งไปแกว่งมาเอียงไปเอียงมาน่ะ
เอียงไปเอียงมา ใช่ครับ
ให้น้ำตาลมันละลายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้จนเป็นสีดำเหรอ
ใช่แล้วก็ใส่ สามเกลอใส่ หมูสับไอ้ยหมูสามชั้นลงไปคั่วไปผัด
สามเกลอก็คือกระเทียม
รากผักชีพริกไทย
รากผักชีพริกไทยอ่ะอ่า
แล้วก็ไปทอดผัดให้มันเข้ากัน
อืมใส่ตามลงไปอ่ะใส่ตามลงไป
น้ำใส่ทีหลัง
ใส่ตามลงไปแล้วก็
ให้หมูมันผิวตึงๆก่อน แล้วค่อยใส่น้ำทีหลัง
ใส่ตามลงไปพร้อมหมูอ่ะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็ให้หมูมันผิวตึงๆแล้วก็ใส่น้ำที่หลัง
ใช่ ใช่แล้วครับ นั่นแหละคือพะโล้ของแท้
อ่า อันนั้นคือของแท้เลยใช่ไหม
มันไม่ใช่มาซื้อผงสำเร็จแล้วก็มาใส่ซีอิ๊วดำอะ
ไม่ใช่เนอะไม่ใช่อย่างที่ผมเคยทำใช่ไหมเออ
ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือสูตรต้นตำรับจริงๆเลย้
โอ นี่ได้สูตรได้สูตรโอ้นี่คนชอบนะเนี่ยแบบเนี้ย
แล้วพะโล้ไม่ได้ใส่ขิงนะอย่าไปใส่นะเห็นหลายสูตรเลยใส่ขิง
เราให้ความรู้ ขิงนะอ๋อบางคนใส่ขิงเหรอ
ใส่ขิงให้มันเพิ่มหวานแต่ไม่ใช่กลิ่นคนละกลิ่น
เขาไม่ได้ใส่ให้มันหอมเหรอ
ไม่ครับมันใส่ไม่ได้ใส่สิกลิ่นมันเพี้ยน
อันนี้มันเป็นเหมือนสไตล์จีนเนาะเขาชอบใส่ขิงอ่ะ
กลายเป็น สูตรยาจีนต้มอะไรต้มตุ๋นอะไรพวกนั้นมากกว่า
เออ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 อืมอืม ไม่ต้องใส่นะ
ไม่ใส่
ไทยไทยแท้เหรอไม่เขาไม่ใส่กันใช่ไหม
สามเกลืออย่างเดียวครับ
อืม
เผลอๆพวกกั๊กอะไรก็ไม่ได้ใส่
เคี่ยวนานไหมอ่ะ
ก็ ไฟรอบหนึ่งครับไฟถ่านรอบหนึ่งเนื้อหมูจะนุ่มพอดี
ไฟถ่านรอบหนึ่งคือว่าตอนโลอ่ะ
ให้หมด ตั้งแต่เราตั้งนะครับ
ตอนโลอ่ะ
ตั้งแต่เราโล้น้ำตาลนะ
อืมเออเออเออ
แล้วก็ยาวเลย ตั้งยันไฟเดือดให้น้ำเดือดนู่นนี่นั่น
โอ้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะนะ
ไฟหนึ่งเตาหมูจะนุ่มพอดี
อืมอันนี้หมูกิโลอ่ะ
หมูประมาณโลครับ
หมูโลหนึ่งน้ำตาลก็
ก็
โลหนึ่งได้
แล้วแต่ชิมรสดูก่อนแต่ standard ก็
อ๋อ
สักครึ่งโลก่อนใส่
ก็ปรุง
ค่อยมาปรุงเพิ่มทีหลังได้
เกลือ
เกลือ
ให้มันตัดหน่อยนะ
ซีอิ๊วนิดนึง
อืม
ซีอิ๊วขาว
อืมซีอิ๊วขาว
อย่าใส่น้ำปลานะ
เพราะว่า
กลิ่นแรงเลยครับ
กลิ่นน้ำปลามันจะกลบเหรอ
ใช่เกลืออย่างเดียว
อืม เกลือเค็มกลมกล่อม
เกลือสถานเดียว
อืมแล้วเกลือต้องเป็นเกลือเม็ดใหญ่ด้วย
เกลือธรรมดาครับเกลือแกงธรรมดา
อ๋อธรรมดาธรรมดาเลย
มันหลักๆมันอยู่ที่ เครื่องปรุงเราเครื่องเทศเราถึงหรือเปล่า
อืม
จริงพะโล้สมัยก่อนมันก็คือหมูต้มเค็มเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ
อืม
แต่ก็ตามสูตรเนาะมันก็มีเครื่องพะโล้เกิดขึ้นมามี
อืม อืม
สมุนไพรนู่นนี่นั่นขึ้นมา
อืม ไอ้พะโล้นี่เคยทำขายป่ะ
ขายรอบนั้นนะที่เอาหมูหวานมาให้
อ๋อ
แต่มันหมด
อ๋อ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  ตอนนั้นขายชุดเท่าไหร่
ชุดละ80ไอ้ชุดละ100
โอ้ แล้วขายได้ไหมขายดีไหม
ขายหมดทุกวัน
จริงดิ ขนาดชุดละร้อยอะนะ
ใช้ไข่เป็ดไงใช้ของดีคนก็รู้อยู่ คนที่กินเขาก็จะรู้เลย
อ๋อใช้ไข่เป็ดเหรอ
ใช้ไข่เป็ดไข่
ไข่เป็ดมันก็แพงอยู่แล้วนะ
แพงครับเพราะว่าไข่ไก่ความหนึบกับผังผืดมันไม่เหมือนกัน
อ๋อเออมันยังไงยังไง
ไข่เป็ดผังผืดมันจะหนากว่า แล้วก็เนื้อไข่มันจะเด้งกว่า
เออใช่ใช่ใช่
แต่ไข่ไก่ก็ทำได้ทำกินกันเองก็ได้ครับแต่ไม่ควรทำขาย ขายราคาก็ต้องลดลงมาหน่อย
โอ้นี่เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารกันนะเนี่ย
<laughs> ทำกินเองเนี่ยครับทำให้ลูกกินเนี่ย
เมื่อก่อนทำงานที่ไหน
ผมทำงานอยู่ครัวการบิน
โอ้โห
แต่ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับพวกนั้นหรอกนะ
ไม่เกี่ยวกับอาหารเหรอ
มันเกี่ยวครับแต่ว่าผมอยู่ไอ้ฝ่ายจัดบรรจุขึ้นเครื่องไม่ได้อยู่พวกปรุงพวกอะไรพวกนี้
อ๋อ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 
แต่เราก็รู้ไง
เออแต่วันนั้นผมกินหมูหวานนะพี่ตาแบ่งให้นะ อร่อยนะ
ลองผัดกะเพราใส่ใบมะกรูดดูดิ
ผัดกะเพราใส่กะเพราใส่ใบมะกรูดเอ้ยเคยเห็นเคยเห็นเออมันแต่ยังไม่เคยกิน
ที ทีเด็ดเลย